มาตามเรื่องของป้ายโฆษณาตรงแยกห้วยขวาง ตอนนี้เนี่ยมีรายงานออกมาแล้วนะฮะว่าทางผู้อำนวยการเขตห้วยขวางเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ค่ะ
และใครที่เกี่ยวข้องกับป้ายโฆษณานี้โดนกันหมดทั่วหน้าเลยนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางผู้อำนวยการเขตห้วยขวางนะครับคือนายไพฑูรย์งามมุกเนี่ยพร้อมด้วยตำรวจจากสน.ห้วยขวางเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนายกรัฐมนตรีท่านไปที่สน.ห้วยขวางเลย
ค่ะ
คือไปคุยกับผู้กำกับเลยฮะ
อืมๆ
ว่าให้ดูเรื่องความสงบเรียบร้อยหน่อย
อืม
เพราะป้ายนี้มันเหิมเกริมเหลือเกินนะครับรวมถึงยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบป้ายโฆษณาการซื้อขายหนังสือเดินทางที่ป้ายเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับแล้วก็การรับจ้างเปลี่ยนแปลงสัญชาติภายใน
อืม ค่ะ
30 วันที่ติดตั้งอยู่บริเวณสี่แยกห้วยขวางเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งจากข้อความในป้ายโฆษณานี้คนก็สงสัยกัน
ค่ะ
ว่าไอ้ป้ายเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
นะฮะและใครเนี่ยที่สามารถทำพาสปอร์ตทำหนังสือเดินทางที่อ้างว่าถูกต้อง
อืม
100% ได้นะครับ
ค่ะ
ทางผอ.เขตนี่ท่านบอกแบบนี้บอกว่าสำนักงานเขตห้วยขวางไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์นี้นะครับเร่งติดตามความคืบหน้าทั้งหมดจะตรวจสอบทั้งหมด 3 ประเด็นครับคือ
ค่ะ
1. การติดตั้งป้ายโฆษณาดังกล่าวว่าได้รับอนุญาตตามพรบควบคุมอาคารด้วยหรือไม่ 2. ครับรายละเอียดข้อความบนป้ายขัดต่อความเรียบร้อยของบ้านเมืองหรือไม่นะอันเนี้ยข้อ2เนี่ยอันเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของป้ายนะฮะเจ้าของโปรเจกต์นี้ที่บอกว่าสามารถทำพาสปอร์ตได้ก็จะโดนนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปตรวจสอบประเมินเรื่องการชำระภาษีป้ายดังกล่าวด้วยเบื้องต้นเนี่ยนะทางผอ.เขตท่านก็บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนมาแปลข้อความ
ค่ะ
พบว่าข้อความการโฆษณานั้นก่อความไม่สงบเรียบร้อยตามมาตรา 12 ของพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับซึ่งเนี่ยต้องเอาผิดมีโทษปรับเจ้าของอาคารไม่เกิน 5,000 บาทเพราะว่าป้ายท่านผู้ชมจะติดอยู่กับตัวตึกแถวนะฮะเบื้องต้นคือเจ้าของตึกแถวเนี่ยโดนไปก่อนเลย
ค่ะ
โดนปรับอันนี้โทษเบาๆฮะปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะฮะแล้วก็โดนอีกเรียกเก็บชำระค่าภาษีย้อนหลังอีก 84,000 บาทโอ้โหไม่คุ้มเลยฮะ
อืม
ปกติจะมีข้อความเขียนด้วยนะฮะว่าสนใจติดต่อโฆษณาเบอร์ 081 ตึ๊ด
ค่ะ อา
แต่อันนี้เนี่ยให้เขามาเช่า
อืม
แต่โดนปรับไป 5,000 บวกเก็บภาษีป้ายย้อนหลังอีก
อืม ค่ะ
84,000 บาท
อืม
นี่คือเบื้องต้นเจ้าของตึกแถวตัวนั้นโดนไปก่อน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวตามต่อว่าไอ้เจ้าของโปรเจกต์เนี่ยที่บอกว่าออกพาสปอร์ตได้
ค่ะ อืมๆ อา
คือใครมันเหิมเกิมอะไรขนาดนั้นนะทางผอ.เขตนี่ยืนยันนะฮะเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่ละเลยและจะเร่งหาข้อสรุปให้เร็วที่สุดฟังเสียงหน่อยครับ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ ทางผู้ปกครองเนี่ยให้เขาพิสูจน์สิทธิ์ก่อนนะครับว่านะให้คุณแสดงหลักฐานมานะครับ จะให้นะครับเวลา15วัน นะหลังจาก15วันแล้วนะครับได้ข้อมูลสมควรละ เขตก็ดำเนินการตรวจสอบนะครับเรื่องป้ายนะครับในกลุ่มเนี้ยนะครับลักษณะสำคัญเราเรียกว่าป้ายข้างอาคารเนาะ นะครับป้ายข้างอาคารเนี่ย keyword สำคัญก็คือมันต้องไม่บังช่องอากาศ
คือผมว่าสำคัญนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องภาษีป้าย
อืม
เพราะอันนั้นมันขี้ประติ๋ว
อืมอืมอืม
สำคัญเนี่ยคือต้องสืบไปหาถึงตัวการ
ค่ะ อ่า
ว่าใครกันแน่ที่มาเช่าป้ายตรงนี้แล้วทำได้จริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แล้วเหิมเกิมขนาดไหนมา
ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้อืม
ใช่ นี่อันนี้ต้องให้ตำรวจเนี่ยสืบต่อ
ค่ะ